สวัสดีค่ะทุกคนเรามากินข้าวกันอีกแล้วนะคะแล้วก็อยากจะมานำเสนอเมนูในร้านนี้จริงๆเราเคยมาแล้วในครั้งที่แล้วนะคะแต่ว่าปีนี้จะมาอัปเดตกันหน่อย NAMA Japanese Seafood Buffet นะคะมาดูกันว่าณตอนนี้ปีสองพันยี่สิบห้า มีเมนูอะไรใหม่แล้วมีอะไรที่น่ากินบ้างพอเข้ามานะทุกคนเขาก็ถามเลยว่าเราจะเอาแบบเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอร์สอะไรนะมันก็มีเก้าเก้าเก้าบวกบวกแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าเก้าบวกบวกนะคะแล้วก็เขาจะให้เลือกนะคะเมนูพิเศษนะเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตกันหน่อยว่าในราคานี้เก้าเก้าเก้าตอนนี้กินอะไรได้บ้างแล้วก็มีเมนูอะไรที่เป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือ หนึ่งในเมนูนะคะ หนึ่งในเมนูนะ เออเขาเรียกว่านามะฮอนอะไรสักอย่าง นะคะก็เลือกมาหนึ่งเซตพี่ปุ้ยเลือกมาอีกหนึ่งเมนูแป๊บเดียวของก็มาส่งแล้วทุกคนอันนี้คือเมนูพิเศษนะคะที่เลือกได้คนละหนึ่งอย่าง วิธีการสั่งนะทุกคนก็ไม่ยากนะคะเมื่อเราระบุเข้าไปแล้วว่าเราอะรับราคาเท่าไหร่เขาก็จะมี คิว อาร์ code นะคะมาให้นะคะแล้วก็เดินมาจ่ายตังค์เมื่อกี้บอกไปแล้วนะราคาเราเก้าเก้าเก้าบวกบวกนะคะก็คือมี แวต แล้วก็ service charge นะออกมาก็จ่ายไปละเรียบร้อยเขาจะให้ คิว อาร์ code มาแล้วก็พามานั่งที่โต๊ะอันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม
อันนี้ยังเหมือนเดิมก็คือจะมีเกี๊ยวซ่าเป็นปกติ
อ่า ค่ะ
เกี๊ยวซ่าทาโกะไก่คาราเกะ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนแบบ เนื้อทอดหอยนางรมทอดอะไรอย่างนี้
อืมจริงๆเขามีป้ายบอกนะทุกคนตรงเนี้ย ใครไม่กินเนื้ออะไรดูได้
เทม เทมปุระพวกอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลย
อ่านี่น่ากินอันนี้เป็นปลาเป็นตัวเลยนะทุกคน
ปลาสลิด
ปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็
บางบอกก็ไม่
ไม่เล่น
นึกไม่ออก
อ่าแล้วแต่แล้วแต่นะคะก็มีเทมปุระอันนี้อันนี้เขาทอดไว้นะทุกคนทุกคนถัดมานะอันนี้
ตอนนี้ที่เพิ่มมาใหม่เป็น station พวกดองซีอิ๊ว
อืมตอนนั้นยังไม่มีเนาะ
จะเป็น ตอนนั้นเป็นของย่างปะไม่แน่ใจจำ
ใช่ใช่ใช่
จะมีกุ้งมีแซลมอนแล้วก็มีหอยเชลล์อะไรก็มีนะ
นี่อันนี้แบบเดี่ยวเป็นกุ้งนะทุกคน
กุ้งสุธิราช
อ่ะลิเกสักสองก่อน
เริ่มจากมาดูเมนูกันเลยดีกว่า เริ่มจากกุ้ง
อันนี้คืออะไร
กุ้งหวาน
กุ้งสุริราช
กุ้งหวานกุ้งหวาน
อันที่หนึ่ง
กุ้งหวานก่อนเบาๆนะ
หวานแค่ไหนกี่แคลอรี่
อันนี้กุ้งซูชิ
เอาปล่อยทิ้งกลางอากาศ
นี่มันไม่สวยทำไงดีกุ้งซูชิ
โอเค
สักสามตัว
พอแล้วฉันเอากุ้งสับ อ่าวางไว้นะคะเสร็จแล้ววางไว้ก็
อ่ะแล้วก็เป็นนี่
เป็นหนี้เท่าไหร่กยศใช่ไหมที่เขากำลังเป็นประเด็นกันอยู่
นี่พระ
เธอใช่ไหมสีกันนะครับพอ
ฉันคือสีกากอบเลนี่แล้วก็กุ้งสับจุกๆมา
โอ้ อ่า
ไม่ใช่กุ้งสับกุ้งอามะเอมิ
เอมี่
อามะทัน
ช่วงนี้เข้าวัดบ่อยแล้วอะโยงเข้าวัดบ่อยต่อค่ะ
ไปถวายปัจจัยนี่เป็นไข่กุ้งไข่กุ้งไปเลยข้างๆ
อ่าจุกๆอันนี้เราตักเองได้นะทุกคนเราทำเมนู ดี ไอ วาย ไป
สีสันสวยงามมากนะคะท่านผู้ชม
อ่า
นี่ต่อด้วยไข่ปลาแซลมอนแซลมอนใครอยากกินเท่าไหร่ก็ตักกันเลย
นี่ เลย
จุกๆ โอเค
พอประมาณนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปสั่งในบาร์โค้ดอีก
พอประมาณ
คือต้องบอกว่า NAMA Japanese Seafood เนี่ยสิ่งที่มันเป็นไฮไลท์เลยก็คือในเรื่องของการทำ ดี ไอ วาย หรือว่าข้าวที่เราไปตักเองนั่นแหละนะ ทุกคนจะตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะนี่จะตักเท่าไหร่ก็ได้แต่กินให้หมดนะทุกคนอันนี้ก็คือไฮไลท์ส่วนอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราสั่งใน คิว อาร์ Code นะคะ ค่อยๆสั่งไม่ต้องสั่งเยอะแยะเหมือนใครเขา
เหมือนใครเขา
รวมกุ้งฮะ
เหยาะโชยุนิดหน่อย โบ๊ะอันนี้ไปด้วย ข้าว ก็โบ๊ะอันนี้ไป
นี่ อ่ะหนึ่งสองสาม
คือของสดๆอ่ะ มันกินยังไงก็อร่อย นี่ โบ๊ะไปพับหน่อย น้องยาว น้องยิมนาสติก
<laughs> ตีลังกาแบบ
ปึ๊บ โบ๊ะไป ข้าวอย่าถามหา โบ๊ะ โบ๊ะ ใส่น้ำจิ้มแบบมินิมอลเดี๋ยวอ้วน
นับหนึ่งถึงห้าร้อย
หนึ่ง ห้าร้อย
ดูหน้าตานาราพรนะฮะ
ของสดจริง
ใช่ไหมต้อง ดี ไอ วาย นะทุกคนต้องลองมากินนะฮะ
ไก่แซลมอน อูนิ แล้วอันนี้เป็นเหมือนไข่กุ้งวะเริ่มจากอูนิก่อน
อ่า คือมันต้องใส่อย่างนั้นหรอเวลากินอ่ะ
ใช่ เพิ่มรสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยหนึ่งเนาะ
มันเพิ่มอะไร นี่นะคะซีฟู้ดแล้วก็ออกมากินที่บ้านทำยังไงคะทำให้ดูหน่อย
เอาแบบกินที่ที่อื่นดูนะ
เอาเอากินที่อื่นละกลับมาที่อื่นแล้วนะไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วนะ
ไม่อยู่ที่บ้านแล้วไม่อยู่ที่บ้านแล้วอืมนี่นะคำใหญ่มากนะตัวใหญ่มากนะ
อ่ะ อืม
ซึ่งไม่แน่ใจว่าไอตัวที่บาร์กับอันเนี้ยที่มันเป็น special menu เนี่ยมันไซส์เดียวกันเลยนะ
อืม
เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะลองไปตักให้ดู แต่อันเนี้ยตัวใหญ่มากนะ
อือหือ
จุยซี่มาก
เหรอเออเปลือกเปลือกไม่ต้องกินกินชิ้นใหม่ได้เลยอนุญาต
เดี๋ยวลองแบบไม่ซีฟู้ดดูนะ
อือหือชิ้นที่สองนะฮะนาราพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเนื่องจากรับค่าตัวไปแล้วในการทำรีวิวนะ
แปดร้อยก็ไปแล้วนะ
<laughs> อันนี้เป็นไข่นะ
ไข่แบบแซลมอนนะ
แต่ไม่ใส่ซีฟู้ดนะรอบนี้
แต่เราอันนี้เราบีบแค่มะนาวเฉย
อ่าอุ้ยไข่น่ากินนะ
โอ้ยมันตัวใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม
เออล้นล้นช้อนไปเลยอ่ะ
ดูสิ
อ่ะนับหนึ่งสองสามไป
ถ้าใครถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นทะเลนะ แนะนำให้ใส่ซีฟู้ด
อ่า
อืมแต่ถ้าใครอยากได้รสชาติแบบธรรมชาติเลยอ่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องใส่
ตกลงใช้อันไหน
ใช้ไหนก็ได้ใช้ไปเถอะ
ไม่รู้ เฮ้ยอันนี้คือเอ็นกาวะเอ้ยใช่ไหมไม่ใช่โอตาเตะดิ นี่ทุกคนดูดิ คำอย่างใหญ่นะทุกคนคือแบบ หอยแบบอ่ะเดี๋ยววันชิมให้ดูทุกคนเป็นไง
ข้างในคืออะไรข้าวเหรอ
มันเป็นข้าวแล้วก็มีไข่กุ้งใช่ไหมมีโรยซอสแล้วข้างบนเนี่ยเป็นหอยเชลล์กับไข่กุ้งโรยอยู่ พอกินแล้วแบบ ความอร่อยมันนัวมันเข้ากันหมดเลยนะทุกคน แม่งโคตรแซ่บอ่ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้
อันนี้เป็น
นามะฮอนเป็น
special menu
special menu จาก
หนึ่งในสี่ที่เขาให้เลือก
อ่ะนี่นะคะเราเลือกมาบอลเลือกอันนี้แล้วกันเป็นไข่ดำ นี่ เห็นป่ะไม่รู้นะทุกคน แบบคำที่ special เขาก็จะให้มาใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะ
โอเค
วิธีการแล้วก็เอามาจิ้มน้ำจุ่มเอามาจุ่มน้ำจิ้มนี่นะทุกคนใส่ลงไปนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็เอาวาซาบิ นะฮะ
โมโม
นิดนึงนะเดี๋ยวตายเพราะไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่าเพราะจำไม่ได้แล้วเนี่ยนะทุกคน เหมือนเห็ดทรัฟเฟิลเลยกลิ่นมัน อืม โคตรนิ่มโคตรหอม โคตรจุยทุกคนได้ อันนี้ก็ให้สิบเหมือนกันแซ่บ
อันนี้เป็นเนื้อวากิวไข่แดงไข่แดง
อือหือ
อะไรสักอย่าง
อืม
ทุกคนสามารถหาสิ่งเหล่านี้ได้ในเมนูเพื่อนดูไข่แดงดิเพื่อนดูไข่แดงเยอะ
โอ้มันเยิ้มเลยนะ
โอ้ยน้ำลายไหลมากเลยเพื่อนเอาแล้วนะ
ตอนนี้ตอนนี้ไม่โฟกัส
ไม่ได้กินจริง
โอเคอ่ะไปไป
ลุยเลยนะเพื่อนเอาแล้วนะ
เออ
คือว่าถ้าชอบเนื้อก็ต้องลองมันนัวมากแล้วไข่
ไข่แดงนะ
ไข่มันเพิ่มให้เนื้อกับซอสที่ราดมามัน มันเพิ่มผิวสัมผัสแบบมันแบบอร่อยอะเอาเถอะ
เออ
จบ
ทุกคนจะได้ดูความสดของ โอตาเตะคือบอลน่ะเป็นคนที่ชอบกินโอตาเตะมากๆเลยแบบพวกซาซิมิพวกอะไรเงี้ยคือแม่งแบบได้ ขนาดเนี้ยกำลังแซ่บเลยทุกคน โคตรสดทุกคนให้ดูท้องแมวแซลมอน ชิ้นขนาดเนี้ยเบิ่มเริ่มเลยอะทุกคนดูดิ มาแบบอย่างเงี้ยเลยอะไม่รู้ทุกคนเห็นปะ นี่ คือแบบ ใหญ่มากน่ากินมากบอกเลย ความสด ให้เต็มสิบ อันนี้คือที่บาร์
ที่บาร์
เอ้ยทำไมดูตัวเล็กกว่าวะ
ใช่ตัวเล็กกว่าแต่ว่าที่บาร์หอยนางรมเขาจะมีพวก เครื่องไทยให้ก็คือมีหอมเจียวพริกเผาแล้วก็ใบกระถินให้ด้วยนะ
อืมใบกระถินที่ใส่แล้วได้เป็นประธานนั้นปะไหนขอดูขนาดหน่อยฮะ
ใครอ่ะ นี่นะถ้าเทียบกันตะกี้ก็คือคนไซส์เลย แล้วก็คือเป็นแบบมินิมอลนิดนึง พอดีทาน
อืมเพราะเมื่ออันเมื่อกี้คือล้นช้อนเลยอันนี้ดูเหมือนจะพอดีพอดีอะเทไปเลยค่ะใช่ไหม
ลากไป จุกๆ นี่
อืม เออ
นี่คือของบาร์นะ
อ่าฮะอ่ะชิม
แต่ข้าวหอยนางรมมันแหละ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
อืม
แต่อร่อยนะดูดูสดดีไหม
ได้สดสดแน่นอนสดมาก
อืม
คือแบบ ได้เลยแต่ความ
เพิ่งตื่นจากทะเลมาเลย
ความจุยส์ความอะไรเงี้ย ตัวใหญ่ก็คือ the best มากตะเกีย the best มาก
โอเค รีวิวเมนูใหม่นะฮะเป็นโอตาเตะดองซีอิ๊วนะฮะ
ใครชอบข้าวเติมข้าวนะ เราก็อ้วน
ความซีอิ๊วความดองเป็นไงบ้าง
น้ำดองเขาอร่อย หวานเปรี้ยวกำลังดี เค็มไม่ไม่มากโอเค
เหรอ
กินง่ายมากเลย
กุ้งดองซีอิ๊วนะฮะเมนูใหม่นะขออนุญาต โบ๊ะเขาให้อย่างนี้นะทุกคน โบ๊ะเขาให้
ลุย
น้ำซีอิ๊วดองเขาแซ่บดี ดูดีกลมกล่อมพอเจอพวก กุ้งสดอะไรสดๆเนี้ยคือแม่งตุ้ยเลย
เมนูใหม่ของเขาเอาใจสายชาเขียวก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นเพียวมัทฉะ
เออ น้ำย่านาง
เพียวมัทฉะ
น้ำย่านาง
แล้วก็จะมีเป็นมัทมัทฉะลาเต้เหมือนกัน
อ่าฮะแต่อันนี้พี่ปุยสั่งเป็นชาเขียวเฉย
แต่พอดี <laughs> เราก็ ดี ไอ วาย ไงนิดนึง
อ่า
เอานะ
ไปค่ะ
มาให้กำลังใจด้วยนะเพื่อน
เพื่อนๆดูน้ำหกหรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่
ใช่ไหม
กั้นใจ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เออก็จบแล้ว เดี๋ยวเราปิดท้ายกันด้วยขนมหวานนะทุกคนก็คือเดินไปดูได้เลยก็มีให้เลือกเยอะแยะนะคะ นี่อันนี้เราเลือกมาอันนี้ชอบมากเลยเดี๋ยวไปกินที่ไต้หวันอีกแต่ว่าต้องต้องหาชิ้นเล็กๆนะเพราะว่าเดี๋ยวชิ้นใหญ่มาไม่ไม่หมด
เออ ไม่เราน่าจะบอกเขาได้นะ ว่าตัดแบบ
อันเล็กอะ
เออ
เรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับ NAMA Japanese Seafood นะคะก็จ่ายไป สองพันสามร้อยห้าสิบ นะหรือว่าคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มค่าค่ะอาหารก็สดดีซีฟู้ดก็อร่อยซูชิโอโหแบบเต็มปากเต็มคำไม่มีแบบเออเขาเรียกนะไม่มีแบบกักเลยนะไม่ไม่กักแล้วรักก่อนอะไรนะเตงอะไรสักอย่างเป็นไงบ้างสำหรับ นามะรอบนี้
รอบนี้ก็คุ้มค่าเหมือนเดิม แล้วก็รู้สึกว่า <laughs> ได้กินหลากหลายขึ้น
เพราะไม่
เพราะไม่สั่ง
สั่งแบบมีสตินะ
ตึ๊ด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 เนี่ยทุกคนมาค่อยๆสั่งนะ
เออ
เมนูมันเยอะมากจริงเลือกที่อยากกินจริงๆ
อ่าฮะ อืม
มันเยอะจริงๆ
อ่าฮะ
อยู่ในแบบในแท็บในที่เขาให้สแกนเนี่ยเยอะจริงๆ
อ่า
อืม ต้องค่อยๆสั่ง
อ่าฮะเป็นไงความคุ้มค่า
อย่าสั่ง โอเคนะ เพราะว่าของสด
อืม
สดมาก สดจริงๆ
สดมาก
สดแบบดิ้นไปกรุบกรุบกรุบในปาก
อันนั้นคือยังไม่ตาย
แล้วเนื้อแบบพวกลายของเนื้อลายหางของเนื้อคือดีมาก ดีทุกเมนูจริงๆ
อืม
ต้องถ้าชอบเนื้อก็อยากให้ลอง
อ่ะ
นอกจากซีฟู้ดที่สดมากๆแล้วเนื้อก็ดีมากๆเช่นกัน
อาหารชอบอะไรเป็นพิเศษสำหรับนามะมื้อนี้
ถ้าเป็นเนื้อนะ ชอบอันที่เป็นซูชิ แล้วก็แบบ on top
มีไข่อะเหรอ
เออ on top ด้วยไข่แดงดองอ่ะ อันนั้นอ่ะอร่อยมาก
อ๋อ the best สำหรับเธอใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นซีฟู้ดก็หอยนางรม
อืม
หอยนางรมที่เป็น special menu
อ่ะ
อร่อยมาก
ใช่ special อ่ะ เดินเข้ามาเขาจะให้เลือกอยู่แล้ว คนละหนึ่งเมนูนะ ทุกคนก็ลองเลือกกันได้ ถ้ามากับคนอื่นหลาย ๆ คนเงี้ย ก็คนหนึงลองเลือกเป็นหอย อีกคนหนึงก็เลือกเป็นเมนูอื่น มันมีเนื้อ
อืม
มีซูชิอะไรเงี้ย คือค่อนข้างเยอะมาก
ใช่
นะคะ ก็ถือว่าเป็นมื้อที่อิ่มแล้วก็อร่อย ครั้งหน้า ครั้งหน้าอยากไปรีวิวอะไร
ครั้งหน้าอยากอาจจะพาไปแบบ ที่ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นดูบ้าง
อ่ะ
เออแปลกๆแต่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเป็นอะไร
เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวลองดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราวัยรุ่นแดกแกลบแล้วก็อยากให้เราไปรีวิวอะไร อยากไปกินอะไรอะไรเงี้ย
เม้นมาได้เลยครับผู้ชม
ลอง อ่า ได้เดี๋ยว
ครับเพื่อนๆ
สวัสดีไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
กินเศษน้ำลายสมองนะบางที